มาปฏิบัติการล่าหอยกันเถอะ ขณะนี้นะคะ ฝนก็ตกหนักมากนะคะ สิ่งที่มันจะมากับฝนก็คือหอยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาปฏิบัติการล่าหอยโดยเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้เลยค่ะ นี่ ใส่เลยแล้วกัน โอเค มีดอยู่ไหนนะ ปั๊บพร้อม ไปล่าหอยกันเลยค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วหอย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  ว้ายเกาะกระถางเลย แย่แล้วแย่แล้ว เอาออกก่อนนะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจไปหาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะ เฮ้เด้ ไป ออกมาโอ้โห นางแน่นมากนางแน่นมาก ได้แล้ว เอาไปทำอะไรกินดีนะ นี่คือปฏิบัติการล่าหอยคืนนี้ นี่ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะเราไปปฏิบัติการล่าหอยกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือน้ำยาไล่แมลงนะคะเพราะว่าหนอนกับแมลงเนี่ยก็ถือเป็นศัตรูพืชตัวสำคัญสำหรับผักเคลเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะนัทก็เลยจะพามาทำน้ำยาไล่หนอนและแมลงนะคะโดยจะใช้วัตถุดิบที่หาได้จากในห้องครัวบ้านเราเองเลยง่ายๆสไตล์ผักกระถางของเราเลยค่ะตามมาดูเลยค่ะ วัตถุดิบที่จะใช้ทำวันนี้ก็คือทาราน กาแฟและพริกแกงเผ็ดนั่นเองนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้กาแฟนะคะ ประมาณ2ช้อนชา นะคะ กาแฟดำธรรมดายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะใช้พริกแกงเผ็ดประมาณนี้1ช้อนชานะคะใส่ลงไปด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำอุ่นนะคะ เพื่อให้เขาละลายเข้าด้วยกันนะคะ ก็น้ำก็น่าจะประมาณสัก150 มิลนะคะแก้ว1แก้วกาแฟเนาะ เราก็จะคนๆจนทุกอย่างละลายค่ะ หลังจากที่เราตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะส่วนกากเราก็จะทิ้งไปนะคะโดยใช้ผ้าขาวบาง กรองนะคะ เราก็เอากากทิ้งไปนะคะ เราก็จะได้ น้ำกาแฟผสมพริกแกงเผ็ดพร้อมไปไล่แมลงแล้วค่ะ หลังจากที่เรากรองพริกแกงเผ็ดแล้วก็กาแฟนะคะเวลาจะใช้เนี่ยเราก็ต้องมาผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเจือจางเนาะ อัตราการใช้ก็คือ1ฟอกกี้เนี่ยก็500 ซีซีนะคะใช้ พริกแกงเผ็ดเนี่ยนะคะกับกาแฟเนี่ย2ช้อนก็คือ10 ซีซีนะคะ เท่านี้เอง เราก็สามารถใช้ฉีดได้เลยนะคะ ส่วน กาแฟและพริกแกงเผ็ดที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ใช้งานครั้งต่อไปได้ค่ะ น้ำยาไล่หนอนและแมลงที่แนททำวันนี้นะคะ เป็นสูตรแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆเลย เราก็อาจจะต้องขยันฉีดกันหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำยาตัวนี้มันเพียงแค่ไล่แมลงเท่านั้น ไม่ได้สามารถแบบทำให้มันหายขาดได้นะคะ ก็อย่างน้อยก็เป็นวิธีการแบบธรรมชาติไม่มีสารตกค้างกับพืชผักของเรานะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะใครดูแล้วเอาไปทำตามแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ อะไรก็ได้มาพูดคุยกันนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือ Facebook Fanpage ผักกระถางนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย
เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวช่วยเยอะอยู่นะ